สมมติถ้าอยู่โรงเรียนอะไอ้ตาคือเด็กเดินงานให้เพื่อนอะคือตอนมารีมันเรียนตอนที่ผม
โอ้โห
ขอบคุณ
สภาพ
ดูคลิปนะ
เสียงหัวเราะที่เคยให้มาตอนเครียดอีกครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะใครครับ ใครครับ ใครเด็กเดินน้ำ
ทำฟรอมอย่างห้าวแต่โดนตบตอนกินข้าวแบบนี้ก็เมา
เด็กเดินน้ำยอมรับเธอไอสัตว์ เดี๋ยวดู
ตามจริง
เอา
ต่อ
ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันผมเป็นเพื่อนมันมันยังไม่เคยเล่าให้ผมฟังอะสงสัยอายมั้ง รู้ไหมครับทุกคน
อายไอพ่อมเนี่ยอาย
รู้ไหมครับทุกคน
รู้จักไอ่ใบ้ไหม
เวลาอยู่โรงเรียนนะครับทุกคนมันจะมีแบบ สมมติถ้าผมแบบเป็นหัวหน้าแก๊งแบบเป็นหัวหน้าในเพื่อนผมว่าทุกคนก็ต้องเคยผ่านแล้วจะมีคนหนึ่งคือเด็กเดินงานเฮ้ย
อ่ะ
ไปซื้อน้ำดิไม่ซื้อกูตบอะไรอย่างเงี้ย
ทำทรงคุมโรงเรียนแต่โดนตบหัวเกรียนอันนี้ก็ไม่เอา
รู้ไหมครับไอ้มารีเป็นคนไหนไอ้มารีเป็นคนไปซื้อน้ำเดี๋ยวคอยดู นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูคลิปแรกก่อนนะครับอันนี้
อ่ะ
สวัสดีครับ
นี่
พบกับผมในรายการ
FC พี่
อันนี้
อัน
มาลีนะครับผมยังจำ
ไม่ใช่มารีนะครับทุกคน
นี้คือ
วันนั้นไม่ลืมเลยที่พี่ไปตีกับวิไลข้างๆ 20 รุม
อันนี้ชื่ออาร์มไอเนี้ย ไอที่ว่าใช่ครับน้อง
1เอาพี่ไม่ลงเลย
ได้น้องไอแว่นเนี่ยคือชื่ออาร์มไอคนซ้ายมือเนี่ยชื่อเจมส์
พี่มาลีครับด่าไอ้ตะหน่อยครับ
ไปพี่แป๊บนึงครับคนโดแป๊บนึง
ตั้งแต่เด็ก
อันนี้ผมไปกินบ้านในคนชื่อเฟรน
นี่นะครับคือคลิปนี่มารีก็เป็นยูทูบเบอร์ตั้งแต่เด็กนะครับดู
ติดตามมาตลอดครับถึงพี่จะเป็นเด็กเดินน้ำก็เหอะจากจอนหวาน
เด็กเดินน้ำพ่อมึงไม่ใช่
อันนี้คือมารีเขากำลังกินอะไรสักอย่างนี่
จะกิน พี่หันมาอันนี้คือพี่หันมาพี่ตกใจเอ้าเขาถ่ายกล้องเหรอจะถ่ายทำไมพี่ไม่อยากแบบบ่นเขาไง
ไว้ไว้ไอเด็กเดินงานเดินน้ำ
คือพี่ไม่อยากบ่นไงพี่ไม่อยากด่าต่อหน้ากล้องมันดูไม่ดีสมัยนั้นนะเองพวกเองก็รู้
เย็ด
ผมขอบคุณพี่มาลีที่พี่ช่วยผมออกจากห้างทอมินอล
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย ไอเนี้ย